ผอมนี่ดีเจมีซิกแพคไหม เดี๋ยวท้ายชั่วโมงมาดูกันว่ามีซิกแพคหรือไม่มี วันนี้ที่แต่งตัวแบบนี้ก็บอกแล้ววันนี้นะผมเขาเน้นธีมเซ็กซี่ เขาเน้นของขวัญเป็นรูปเซ็กซี่นะผมซึ่งราคาก็ไม่แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมวันนี้เราจะไม่เน้นคำหรือมงกุฎนะผมเราจะเน้นนะผมสติกเกอร์เซ็กซี่หรือเขาเรียกอีกอย่างว่าโพไซดอน นะผมวันนี้เน้นโพไซดอนเยอะๆนะผมใครอยากจะส่งอย่างอื่นไม่เป็นไรนะผมแต่วันนี้ผมบอกว่าตรงนี้นะว่าเน้นโพไซดอน นะผมเน้นคำเอาไว้ก่อน นะเอามาขอบคุณทุกคนเลยนะผมที่ส่งนะผมโพไซดอนมาให้ผมผมจะเก็บรักษาโพไซดอนไว้เป็นอย่างดี นะผมเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้โอเคนะผมอ่ะนะผมห้องนี้มีฝรั่งไหมมีชาวต่างชาติเข้ามาไหมครับ มีแต่แม่งโอ้โหชาวต่างชาติแม่งเก่ง แม่งพิมพ์ไทยได้ด้วย แม่งพิมพ์ไทยไม่พอแม่งยังแอปอีก Hi yes no okay ฮ่าฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ กูถามจริงๆเถอะถ้ามึงเป็นชาวต่างชาติแล้วมึงพิมพ์ Hi มึงฟังกูรู้เรื่องเหรอที่กูพิมพ์กูพูดเมื่อกี้เนี่ย มึงฟังกูออกได้ไงว่ากูบอกว่าชาวต่างชาติมีชาวต่างชาติไหมแม่งโอ้ yes โอ้ Hi มึงฟังออกได้ยังไง มึงเก่งเกินไปแล้ว อ๋อฝรั่งเรียนเมืองไทยมา ก็ไม่บอกล่ะ แต่นะผมเมื่อก่อนใครเล่น .a นะผมเป็นไงครับ เล่น .a มันต้องใช้ภาษาที่เรียกว่าภาษาคาราโอเกะป่ะ ใช้ภาษาคาราโอเกะพิมพ์กัน ผมถามจริงๆเถอะนะผมคุณได้ประโยชน์จากเกมไหม เอ้าอันนี้คือเรื่องจริงผมมองว่ามันมีประโยชน์นุ้ย เกมมันมีประโยชน์มันทำให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์ภาษาไอ้นี่ได้เพราะคุณรู้ไหมว่านะผมคนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยบางทีเนี่ยนะผมโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์บางเครื่องไม่สามารถที่จะพิมพ์ภาษาไทยได้ บางทีคนที่เขาอยู่ต่างประเทศเขาใช้ภาษาคาราโอเกะเนี่ยพิมพ์สื่อสารกับญาติพี่น้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาพวกนี้มีประโยชน์หมดนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะบอกว่าเกมไร้สาระผมคนนึงขอค้านว่าอย่างน้อยเกมเนี่ยมันก็มีสาระ ถ้าเราย้อนมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะผมในปัจจุบันกับอดีต คุณว่ามีเทคโนโลยีดีไหมครับ มีเทคโนโลยีทุกวันนี้ขึ้นมาดีไหมครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะผมเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะผมความเร็วสูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมมีแท็บเล็ตมีเยอะนะผมเขาบอกว่าเทคโนโลยีมีประโยชน์มากมายแต่ก็มีทั้งคุณและมีทั้งโทษทุกวันนี้เป็นยังไงครับ โดนตำรวจจับเป็นยังไงครับ ถ่ายคลิป ออกคลิปมานู่นนี่นั่น นะผมไปมีอะไรกันไปถ่ายรูปทุกวันนี้ก็ลงในสื่ออินเทอร์เน็ตหมดแล้ว ถามว่านะผมต่างกันยังไงระหว่างนะผม ความทันสมัยกับสื่อสมัยใหม่กับสมัยก่อน นะผมพวกเราเนี่ยลืมกันไปหมดแล้วว่าอดีตเนี่ยเราเคยใช้อะไรกันมาอย่างเช่นทุกวันนี้เราจะแปลภาษาทำอะไรครับ ทุกวันนี้เราจะแปลภาษาต้องทำยังไงครับ เข้า Google เข้า Google แล้วเข้าไปทำอะไรครับ เข้า Google แล้วไปทำอะไรครับ ตอบผมหน่อยว่าเข้า Google แล้วไปทำอะไร เข้า Google แล้วเข้า Transfer หาหนังโป๊ หมกมุ่นนะเนี่ยพวกมึงเนี่ยอย่าไปทะลึ่งกันหาหนังโป๊หนังโป๊กันมันไม่ดีไวรัสมันเยอะเชื่อผม นะผมให้คอยหาดูเอาในเฟซบุ๊กนี่แหละ นะผมเห็นมีอยู่เพจหนึ่งดึกๆเนี่ยปล่อยหนังตลอดเลย ลองเข้าไปดูกันนะผมสระเอกอไก่รอเรือสระอียอยักษ์นอหนูเพจนี้จริงๆเด็ด มีทุกคืนอย่าไปดูในเว็บเอานะผมไวรัสเตือนไว้ ไวรัสเยอะจริงๆนะผม นะผมว่าเอาเป็นว่านะผมเข้าไป Google ปุ๊บเข้า Google Translate แต่ถามว่าสมัยก่อนคนเราใช้อะไรในการหาพวกเนี้ย <coughs> ในการหาพวกการแปลภาษา Dictionary คุณเชื่อไหมว่าสมัยก่อนไปโรงเรียนทุกคนเวลาเรียนภาษาอังกฤษจะต้องพก Dictionary หนึ่งเล่ม อันนี้คือเรื่องจริงๆนะผมเราจะต้องพก Dictionary ไปถามว่า Dictionary แตกต่างกับ Google Translate ยังไงผมพูดตรงนี้ว่ามีความแตกต่างกันในขณะที่คุณหาสมมุติว่าคุณหาคำว่า accessory คุณพิมพ์เข้าไป Google Transfer มันก็จะแปลออกมาให้คุณ แต่ในขณะที่คุณหาใน Dictionary เนี่ยคุณรู้ไหมว่าความแตกต่างมันคืออะไร ในขณะที่คุณต้องเปิดเรียงตัวอักษร A R A accessory A ไปตัว C คุณรู้ไหมว่ามันจะเรียงจาก A เสร็จปุ๊บคุณจะต้องไปเรียงอีกว่าเฮ้ยตัวต่อไปเนี่ยมันเป็น C นะเอ้ย C มันมาก่อนตัวไหนคุณจะต้องเรียงในขณะที่คุณเรียงอยู่เนี่ยคุณอาจจะไปหาคำว่า accessory คุณอาจจะไปเจอคำอื่นก่อนก็ได้ คุณอาจจะไปเจอ Apple ก่อน คุณอาจจะไปเจออะไรก่อนก็ได้ที่มันขึ้นต้นด้วยตัว A มันผ่านตาเราทำให้สมองเราเนี่ยจดจำมากกว่าปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมคุณอย่าลืมเอาสิ่งต่างๆในอดีตเนี่ยนะผมมาพัฒนาปรับปรุงเพราะว่าสมัยนี้เราต้องมองตรงว่านะผมความจำเราเนี่ยน้อยลงกว่าเดิม ถูกไหมครับอย่างน้อยผมเปิด Dictionary ผมสามารถที่จะมองเห็นคำอื่นๆได้ด้วยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนทุกวันนี้ลืมไปแล้วว่า Dictionary คืออะไรทุกคนจะเน้นใช้โปรแกรมพวกนี้เพื่ออำนวยความสะดวกนะผมของเราโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกัน โทรศัพท์มือถือเป็นยังไงครับทุกวันนี้เบอร์โทรศัพท์จำเบอร์กันได้ไหม ไม่ได้โทรศัพท์หายไปเมื่อไหร่ชิปหาย ผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าทุกวันนี้โทรศัพท์หายไปเมื่อไหร่มึงบรรลัยไส้เลยครับ ถ้าผมโทรศัพท์หายไปปุ๊บถามว่าโทรศัพท์หายไปทำยังไง เบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดมันจะหายไปทีนี้ลำบาก ลำบากมากนะผมสมัยก่อนเนี่ยเราจำเบอร์พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ปุ๊บเราจำได้หมดเลยนะเบอร์แฟนเบอร์พ่อแม่เบอร์เพื่อนเฮ้ย081ตึ๊ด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 เราจะจำได้หมดเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับ แม้แต่ตัวขึ้นต้น 081 083 084 085 088 089 มึงก็จำกันไม่ได้แล้วตอนนี้